กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้กลับมาสู่คลิปเทคนิคร้อยวิธีการแก้อาชีพต่างๆนะ หลังจากวันเนี้ยพูดไงดีอะตอนเช้าผมเริ่มขึ้นมาจากเทพสัตตาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมข้างอะผมรู้สึกว่าแบบ rank ผมต่ำเกินไปนะสำหรับการจะสอนใครเล่นนะ ผมก็เลยไปนั่งปั่น rank มานะ จนเนี่ยแหละฮะ สันสวรรค์อันดับสี่สิบแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นราชันแล้วนะ <laughs> อ๋อยังไม่เป็นราชันต้องอันดับที่ร้อยนะ ถึงจะเป็นราชันนะ ดังนั้นคือดองคลิปไว้เต็มเลยเดี๋ยวผมจะกดสักรอบหนึ่งนะ เจออาชีพอะไรก็ตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะกลายเป็นแบบแก้อาชีพนั้นไปเลยนะ หลังจากผมขึ้นเอ่อทันสวรรค์มาเนี่ยทำให้รู้ว่ามีอยู่สองประเภทเลยนะครับผม damage เยอะแล้วเล่นเก่งเก่งแบบเก่งมากอ่ะคือผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยอย่างเช่นบูตึงเนี่ยไอ้พวก rank ต่ำๆอ่ะบูตึงอ่ะโอ้โหเทียบไม่ได้กับ rank บนๆเลยอ่ะบนๆคือไม่ได้ขยับเลยจริงๆฮะมันโคตรจะ meta เลย skill กดดันเยอะมากนะกับอีกพวกคือพวก ซี พี ข่มนะ เดี๋ยวพวก ซี พี ข่มผมอัดคลิปไว้เต็มเลยเนี่ย <laughs> ป้ายแดง ซี พี แรงนะแต่นั่นแหละเรียง skill order มั่วนะ ดังนั้นนะลองกดกันสักเกมนะครับผม มาดูกันนะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแก้อาชีพอะไรนะ เกมเดียวพอแล้วนะฮะ แพ้หรือชนะตามนั้นเลยนะ ก็จะมาทักทายว่านั่นแหละฮะ วันนี้วันเดียวนะ เล่นอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงเต็มนะ <laughs> โอ้ดาบคู่อะสิ สงสัยไม่ได้ลงแล้วดิ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคลิปอื่นแปะๆไปแล้วกันนะ <laughs> ดาบคู่อีกแล้วเหรอ เนี่ยเทพสงครามคนเนี้ย ซี พี หนักมาก เหมือนแพ้เขาไปรอบหนึ่งอะนะ คือ ซี พี สุดจริง โอ้ผมไม่รู้จะพากอะไรเลยต้องตั้งใจเล่นเลย โอเคเอาข้อไปเลยนะ เดี๋ยวดู damage เขานะ ดู damage เขานะ อ๋อพระเจ้า โอ้โดนเงาไปดิ โอ้โหปลดผนึกโดนผมพอดีด้วยนะ อันนี้ซวยนะ อันนี้ผมกิ้งผิดทิศด้วยแหละ จากสภาพเละนะ เละจริงเนี่ย ดูดิ ไม่ได้ลงพื้นเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมลงพื้นอีกรอบเขามีทะลวงละ เดี๋ยวเขาชิบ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 ขึ้นอากาศอีกรอบนึง เนี่ยผมสวนเขาไม่ชนะละเกมเนี้ย เปิดโล่ก่อนกันเหนียว อ่าเขาพุ่งเข้ามาจริงๆด้วยนะ โอ้เขาโดมได้อีกรอบหนึ่งพอดีนะผมลืมนะไม่ได้ลืมเดี๋ยวนับเวลาคิดว่ายังไม่ถึง โอ้ผมกิ้งไปแล้วด้วยนะพลาดแล้วนะ ถึงตายเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเขาพุ่งเข้ามาได้นะผมรอทีเฮียงขึ้นดีกว่ากันเหนียวไว้ เนี่ยโอ้โหผมกดโล่แล้วนะมันไม่ติดนะแอนิเมชันช้าเกินไปนะก็ตายไปนะ โอเคตามนี้ น้ำตาจีไหล อ่ะไปสงสัย กดยาวและกำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ <laughs> ถือว่ามาทักทายแล้วกันฮะ ก็ตอนนี้ผมลงเป็นขุยกระบี่ก็ไอ้ดาบคู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วทีเนี้ยผมจริงๆอ่ะมีพัดกับหมัดพร้อมแล้วนะ หอกก็พร้อมแล้วด้วยแต่ว่า มีคนคอมเมนต์ไว้นะว่าเสียงมันเบาผมเลยต้องการจะอัดใหม่ทั้งหมดเลยนะ มาอัดตอนช่วงเนี่ยแหละฮะ แรงทันสวรรค์เนี่ยแหละนะ มันจะได้ดูแบบ โอเค ดูแบบเออ มีอะไรน่าศึกษา เจอเป็นกระบี่นะ ที่เราก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกันช่วงนี้อาชีพบูตึงกับกระบี่เกลื่อนจริงๆ บูตึงกระบี่หมัด พัดล่มนี่หาแทบไม่ได้เลยนะ คุยก็น้อยนะ คนนี้ผมเจอมาแล้วรอบหนึ่งนะ damage สุดตีนกันนะ เขาปาดได้นะ ผมปลดไปหนึ่งเขาจะปลดไปหนึ่งสวน โอเค พุ่งเข้าไป โอ้เขาบล็อกทันพอดี เนี่ยครับกระบี่มันแอนิเมชันเร็วมากอะถ้าเป็นอาชีพอื่นเมื่อกี้บล็อกไม่ทันนะ มีแค่กระบี่เนี่ยแหละที่บล็อกทันนะ แอนิเมชันโคตรเร็วเลยนะ อ่ะเขาเปิดจิตไอ้นี่นะ จิตกระบี่นะ โอ้แย่แล้วเขาลงพื้นไปดี เขาปลดผนึกได้ ผมโคตรซวยเลยนะเนี่ย เพราะผมตีขาดช่วงไปนะเมื่อกี้ ผมปลดผนึกกันนะ แล้วผมก็พุ่งใส่เขาให้เขาลอย แล้วก็อันติไปนะ กดดันเข้าไปนะ โอ้เขาปาดได้พอดีนะ อันนี้ผมลืมมองไปนะว่าหลอดเขาพร้อมแล้ว เดี๋ยวพาสซีฟเด้งละ ตายฮะ โอเคอยู่นะ สงสัยไม่ได้แก้อะไรอะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่เจออาชีพอื่นว่ะ ฉันจะทำคลิปอะไรดีนะ อ่า เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเอาพวกเก่าๆไปลงเลยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม ก็มาแจ้งแหละว่า โอเค ทันสวรรค์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอทั้งหมดผมจะอัดใหม่นะ ให้เสียงไมค์โอเคนะ อัดใหม่หมายถึงอาชีพที่ยังไม่ได้ลงไปนะ พวกหอกอะไรเงี้ยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม